วันนี้หมอมีนวัตกรรมใหม่มานำเสนอเครื่อง FEM Sculpting สวัสดีครับหมออิกอิสวีคลินิกนะครับนี้หมอมีนวัตกรรมใหม่นะครับมานำเสนอก็คือตัวนี้เป็นเครื่อง FEM Sculpting นะครับหรือว่าตอนนี้ที่กำลังโด่งดังในชื่อของ EM Sculpting นะครับก็คือเป็นเครื่องที่เอามาใช้ในการเสริมสร้างมวลกล้ามเนื้อให้กับคนไข้ที่ต้องการที่จะเพิ่มมวลกล้ามเนื้อแล้วก็ลดไขมันไปด้วยในคราวเดียวกันเนาะซึ่งปัจจุบันเนี่ยในการใช้เครื่องมือเครื่องนี้มันเป็นการใช้นวัตกรรมในเรื่องของ electromagnetic นะครับหรือว่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในการไปกระตุ้นเจ้าตัวกล้ามเนื้อของเราทำให้มีการหดเกร็งของตัวกล้ามเนื้อเพิ่มมากขึ้นรวมถึงทำให้เกิดการจดจำ contraction หรือการหดตัวของกล้ามเนื้อได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นเจ้าตัวเครื่องนี้มันก็เลยได้ดีสำหรับคนไข้ที่ออกกำลังกายเป็นประจำอยู่แล้วนะครับหรือคนไข้ที่ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายแต่เริ่มที่อยากจะมีมวลกล้ามเนื้อที่มันเพิ่มขึ้นเพื่อให้รูปร่างเราดูสวยงามมากขึ้นนะครับทีนี้เรามาพูดถึงเจ้าตัวหลักการของเจ้าตัวเครื่องนี้กันเมื่อกี้หมออธิบายไปคร่าวๆแล้วนะครับซึ่งเราสามารถตั้งโปรแกรมให้กับคนไข้ได้ว่าคนไข้เนี่ยต้องการที่จะมีมวลกล้ามเนื้อเพิ่มแบบนักกีฬาหรือว่าอยากจะตัวลีนลงหรืออยากจะมีมวลกล้ามเนื้อที่เพิ่มขึ้นเราก็สามารถโปรแกรมได้ด้วยเจ้าตัวเครื่องนี้เหมือนกันรูปแบบของเจ้าตัวเครื่องนี้เปรียบเสมือนการออกกำลังกายแบบ anaerobic exercise หรือว่า weight training นะครับเพราะฉะนั้นคนไข้เนี่ยนอนเฉยๆเราก็สามารถที่จะใช้เจ้าตัวเครื่องนี้เพิ่มมวลกล้ามเนื้อได้โดยที่ไม่ต้องไปออกกำลังกายในยิมทีนี้สำหรับคนที่ออกกำลังกายอยู่แล้วมันจะยิ่งเพิ่มสมรรถนะให้กับการออกกำลังกายของเราได้ประสิทธิภาพที่มากขึ้นนะครับเราสามารถโฟกัสเข้าไปที่บริเวณกล้ามเนื้อที่เราต้องการเวลาเล่น weight training ก็จะทำให้ประสิทธิภาพของเราเนี่ยดีขึ้นแล้วก็เห็นผลได้ชัดเจนมากขึ้นสำหรับคนที่ต้องการที่จะเริ่มต้นในการเพิ่มมวลกล้ามเนื้อเจ้าตัวเครื่องนี้ก็จะทำให้เราเกิดการจดจำลักษณะของรูปแบบของการหดตัวเพราะฉะนั้นเวลาที่เราไปออกกำลังกายเราจะทำให้โฟกัสกล้ามเนื้อได้ง่ายขึ้นมากกว่าเดิมระยะเวลาของการทำตัวเครื่องนี้ใช้ระยะเวลาทำประมาณ สามสิบ นาทีต่อหนึ่ง area หรือหนึ่ง session สามารถทำได้อาทิตย์หนึ่งประมาณ สองถึงสาม ครั้งนะครับแล้วก็ต้องมีวันพักเพื่อให้กล้ามเนื้อเรามีการสร้างขึ้นมาใหม่นะครับทีนี้ทำไปแค่ไหนถึงจะมีการเห็นผลหรือว่าได้ผลตอบรับที่ดีตามงานวิจัยแล้วนะครับพบว่าในปัจจุบันการทำติดต่อกัน หก ครั้งหรือประมาณ สอง อาทิตย์กว่าๆ หนึ่ง ปริมาณกล้ามเนื้อจะเพิ่มขึ้นประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์ สอง จำนวนไขมันที่บริเวณที่ทำจะลดลงประมาณ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าบริเวณหน้าท้องหรือบริเวณซิกแพคเนี่ยจะทำให้เส้นรอบเอวลดลง รวมถึงลายกล้ามเนื้อมีความชัดเจนมากขึ้น อันนี้มีงานวิจัยมากมายนะทั้งฝั่งทางยุโรปอเมริกานะครับ เพราะฉะนั้นเรามี paper หรือเรามีหลักฐานทางการแพทย์ยืนยันค่อนข้างชัดเจนละ ทีนี้คนที่ไม่สมควรทำหรือว่าข้อห้ามสำหรับการทำเครื่องนี้นะครับหนึ่งคนท้องนะครับยังไม่เหมาะเคสพวกนี้ก็อาจจะหลีกเลี่ยงไป บริเวณที่จะทำมีการใส่เหล็ก หรือว่าโลหะบางชนิด ซึ่งอาจจะมีผลต่อคลื่นนะครับก็อาจจะทำให้เกิดอันตรายต่อคนไข้ได้ ส่วนอื่นๆนั้นเป็นข้อห้ามเล็กๆน้อยๆเช่นภาวะความดันโลหิตสูงถ้าสมมุติว่าควบคุมแล้ว ภาวะเบาหวานที่ดีแล้ว หรือว่าโรคประจำตัวบางชนิด จริงๆยังสามารถทำเครื่องนี้ได้ ซึ่งอยากจะให้เข้ามาปรึกษาแพทย์ดูก่อนนะครับว่าเราเหมาะหรือไม่เหมาะอย่างไร หรือเราควรจะต้องปรับเรื่องของเครื่องมืออย่างไรให้เหมาะกับตัวเราเอง เพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นนวัตกรรมใหม่ที่เราอิสวีคลินิกนะครับเอามาฝากกับคนไข้ของเรา สิ่งหนึ่งที่หมอเอามาเสริมเพิ่มเติมนะครับสำหรับคนไข้ที่ดูดไขมันกับอิสวีคลินิกนะครับเจ้าตัวเครื่องนี้เราสามารถทำได้หลังจากการดูดไขมันประมาณหนึ่งเดือนเป็นต้นไป เสมือนกับการที่เราดูดไขมันเสร็จแล้วแล้วเราไปออกกำลังกายเพื่อให้กล้ามเนื้อตรงนั้นมีความกระชับ และผิวหนังตรงนั้นกระชับมากขึ้น เพราะฉะนั้นเครื่องนี้มันจะเป็นทางลัดหรือตัวตอบโจทย์ หรือจุดเริ่มต้นที่ดีสำหรับคนไข้ที่อยากดูแลตัวเอง และมีสัดส่วนที่ดีณบริเวณตรงนั้นๆนะครับยังไงมีปัญหาใดๆคิดถึงอิสวีคลินิกเข้ามาปรึกษากันก่อนได้ เพื่อดูว่าเครื่องนี้ตอบโจทย์กับตัวเราเองหรือเปล่า แล้วเจอกันที่อิสวีคลินิกครับ